อะมาก Morning เช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เราก็ นัดกันแปดโมงเก้าโมงนะคะ เมื่อวานได้คิตตี้มาจากดองกี้ด้วยก็เลยเอามาห้อยน้อง น่ารักมาก อ้วนหรือว่าเขาเอาตัวนี้ออกเดียว เอาตัวเดียวดีไหม
ให้คู่เลยก็ได้
เนาะ ก็ชุดวันนี้ก็จะเป็นแบบ feel สีน้ำตาลดำอะไรเงี้ยดำเทา แล้วของอ้วนดี ได้เสื้อตัวนี้มาจาก จี ยู นะคะ แต่ตายังไม่ตื่นเลยอ่ะ อยากนอน Morning ค่ะ
ฮัลโหล
ดู outfit วันนี้ของเพื่อนๆ นี่วันนี้เราจะไปไหนอะคะ
ไปชินจูกุฮาราจูกุ ชิบูย่าครับ
อ่า จะไปครบเปล่าไม่รู้ <laughs> เน้นถ่ายรูปวันนี้ อีกถ่ายเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นถนนแถวแถวที่พักนะคะ ที่เราจะต้องเดินทุกวัน ก็คือใกล้แหล่งของกินแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เดินก็ถึงเนาะไม่ไกลมาก และนี่ก็คือทางม้าลายที่ใครมาพักโอเอโนะนะคะ ก็คือจะต้องข้ามแล้วมันยาวมาก คือข้ามยังไงก็ไม่ถึงสักที พอข้ามมาปุ๊บก็จะเจอตลาดแบบนี้เลย
อะไรอร่อย
อะไรก็ได้ได้หมด
ยากินิกุ
วันนี้นะคะได้มาที่ชินจูกุกันค่ะ นั่งรถไฟมายาวๆเลย พอมาถึงนะคะ ก็ยังไม่รู้จะเดินไปไหนเนาะก็หาข้าวกินก่อนเลยค่ะ มื้อแรกนะคะ ก็กินสายมากประมาณเที่ยงเลยค่ะ มื้อแรกก็จะเป็นเหมือนยากินิกุนะคะ แล้วก็ในร้านจะมีปลาไหลด้วยแถวๆชินจูกุเลยค่ะ
อยู่
เดินๆแล้วก็เจอเลยร้านนี้มีปลาไหลอร่อยมาก
เลย
แต่เรากินไม่เป็น เสร็จแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เจอซานริโอนะคะ ก็เลยแวะหน่อยเนาะ ใครมาญี่ปุ่นคือห้ามพลาดเลยซานริโอของเยอะมาก
โอ้โห หมด
คือแบบ น่ารักมาก มันน้อยมากนะที่มันจะมีของแบบครบๆแบบนี้ เพราะว่าชอบหมดโอ้คอนไซโออย่างกิฟอย่างกิฟแบบ อันเนี้ย
ราคา
อันนี้มัน ดูยังไงอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันดูข้างหน้าหรือข้างหลังอ่ะ แต่อันเนี้ยมันจะแพงกว่ารุ่นที่ไม่มีเพชร
อ่า
ไม่นี้แพงจังอ่ะ
เออ
อย่างอันเนี้ยห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
เฮ้ยอันนี้เจ็ดร้อยเลยเหรอ เอาดีปะ
มันน่ารัก
มันแพงเกินไปปะ
อืม
สีชมพูนะ เอาไหน
วันนี้เท่าไหร่คะ อ๋อโอเค โอเค จูจูไว้เนาะ
แต่ราคาเสร็จแล้วเราก็เดินมาต่อที่ห้างอีเซตันนะคะ ห้างนี้ขึ้นชื่อเรื่องแบรนด์เนมถูกมาก แต่อันนี้ก็คือไม่ได้ของเราคนเดียวนะ ของเพื่อนด้วยแล้วก็ของน้องสาวด้วย คือราคามันดีมากจริง
ไม่เข้าใจนี่
คือถูกกว่าไทยประมาณสามพัน
หมื่นสาม
บาท ก็คือถือว่าต้องซื้อ เสร็จแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลย ได้รองเท้ามาคู่หนึ่งแบบงงๆ พวกโบนี่คือเตรียมมาจากไทยนะ คิดว่าต้องได้รองเท้า เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อย พอเข้าชินจูกุเราก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในดงของแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ได้ซื้อที่ออกมา แล้วก็ตอนนี้เราจะต้องไปที่ทีมแลบตอนหกโมงเพราะว่าจองไว้ให้ทัน นั่งรถไฟไปต่อประมาณครึ่งชั่วโมง ทีมแลบเนี่ยจะเป็นให้ถ่ายไฟเป็นห้องๆอันนี้นิทรรศการหรืออะไรสักอย่าง คือถ้ามาต้องมาเพราะว่า teamLab มันจะมีสองที่มี teamLab Planet กับ teamLab Borderless ซึ่งรอบนี้เราเรียก Borderless เพราะว่า Planet มันจะเป็นสวน ถึง teamLab แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนคือแค่ตรงเนี้ยคือแบบสวยมาก ถึงแล้วทุกคนแต่ละห้องก็คือจะแตกต่างกันออกไปมีลายคนละแบบแล้วก็มีหลายห้องมากๆ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นไฟสีๆก็คือถ่ายรูปได้เลยหลายห้อง แล้วก็อันนี้อันนี้นี้ชอบห้องนี้มากมันจะเป็นเหมือนแบบคริสตัลอะไรแบบเนี้ยคือถ่ายรูปแล้วปังเวอร์ คันหลัง แล้วก็ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนหลอดไฟ อันนี้ก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะ
รูปชิคไหมคะ ชิคกระดาวไหม
แล้วก็นี่คือรูปที่เราได้มา คือทุกคนต้องมาจริงๆนะ มันดีมาก แล้วก็ระหว่างขากลับก็คือได้รูปอีกแล้ว ปังเวอร์ เยอะมาก เยอะมาก อันนี้คือแบบสดๆเลยนะคะ ไหนพิมพ์ และใน อี พี หน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปสนุกกันที่คามากุระค่ะ ซึ่งสามารถนั่งรถไฟจากในเมืองไปได้เลยประมาณหนึ่งชั่วโมง คามากุระนะคะ จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่มีทะเล มีวัด แล้วก็มีรถไฟนะคะ แบบ local ประจำเมือง เรียกได้ว่าสามารถไปเที่ยวแบบ one day trip เช้าเย็นกลับได้เลยค่ะ อย่าลืมไปดูกันนะคะใน อี พี สาม ค่ะ